สวัสดีครับท่านผู้เข้าร่วม ที เค Forum สองพันยี่สิบสาม ทุกท่านนะครับ ผมเกียรติขจรวรปรัชญานะครับ Director และ Co-founder ของบริษัท บุ๊คโดส จำกัดนะครับ เราเป็นบริษัทที่พัฒนาแพลตฟอร์ม e-library นะครับ แล้วก็ตัว Digital Learning Center นะครับ ให้กับหลายๆบริษัทนะครับ ที่รู้จักกันดีก็อาจจะเป็น AIS นะครับ ปตท นะครับ แล้วก็ KBank นะครับ วันนี้ผมมาแชร์ประสบการณ์เนาะนะครับสำหรับการพัฒนาตัวแพลตฟอร์ม ที่เราได้พัฒนาให้กับองค์กรต่างๆนะครับ ผมต้องเล่าย้อนกลับไปอย่างนี้นะครับว่าเราทำเรื่องห้องสมุดมาหลายปีนะครับ จุดเริ่มต้นของห้องสมุดเนี่ย เราพอยไปที่ตัว เริ่มต้นมันคือเป็นห้องสมุดที่เก็บความรู้นะครับ แต่ว่า ช่วงแรกๆเนี่ยมันก็เป็นการเก็บความรู้ในเรื่องของเอกสารต่างๆนะครับที่เป็นรูปเล่มนะครับแล้วก็ความรู้นั้นได้ถูก verify เรียบร้อยแล้วนะครับมามาเป็นหนังสือนะครับแล้วก็ keyword อันนึงของมันก็คือว่าเป็นการเข้าถึงความรู้ในราคาที่ไม่แพงนะครับเพราะถ้าแพง หลายๆท่านก็คงไปซื้อหนังสือเอานะครับไม่ไม่ได้มายืมหนังสือห้องสมุดแต่ว่าตัว e-library เนี่ยนะครับมันมีความเปลี่ยนแปลงมาเป็น อยู่เป็นระยะนะครับ ช่วงเริ่มแรกของมันเนี่ยก็อาจจะทำหน้าที่เป็นที่เก็บเอกสาร พี ดี เอฟ ต่างๆนะครับแต่เมื่อ device ต่างๆเนี่ยมันถูกพัฒนาขึ้นนะครับแล้วก็มันส่งเสริมให้พฤติกรรมของผู้ใช้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะครับออยู่อย่างรวดเร็วนะครับรวดเร็วจนกระทั่งภายใน ห้า ปี สิบ ปีนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างเร็วมากซึ่งแพลตฟอร์มต้องปรับตัวแทบจะเรียกว่าทุกวันนะครับ ตอนหลังเนี่ยนะครับ key ของการ ทำ e-library เนี่ยก็พุ่งเป้าไปที่ในลักษณะของรูปแบบการเรียนรู้นะครับโดยที่เราเนี่ยจะไปดูว่าผู้ใช้งานเนี่ย ซึ่งมีสองส่วนนะครับผู้ใช้งานเนี่ยก็คือ ตัวบรรณารักษ์เองนะครับแล้วก็รูปแบบ ผู้ใช้ห้องสมุดเนี่ยมีมีความเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับแล้วเราก็เอาแพลตฟอร์มดิจิทัล ที่เราพัฒนาเนี่ยเข้าไปสนับสนุนนะครับ เข้าไปจับการเปลี่ยนแปลงนั้นแล้วก็แล้วก็ support การเรียนรู้ให้มันลื่นไหลนะครับให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ทีนี้จริงๆแล้วที่ ตัว ที เค Park เนี่ยก็ทำฐานข้อมูลในแง่ของการเรียนรู้ไว้ดีนะครับแล้วผมก็ใช้ฐานข้อมูลนั้นเนี่ยในการปรับปรุงและพัฒนาแพลตฟอร์มของเราด้วยบวกกับการ research เพิ่มเติมนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าตัวห้องสมุดเนี่ย ผู้ใช้ห้องสมุดเนี่ย มีความแตกต่างกันนะครับในแต่ละห้องสมุดห้องสมุดที่เหลืออยู่ในปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่ามีความเฉพาะตัวอยู่พอสมควรนะครับผมยกตัวอย่างห้องสมุด AIS เนี่ยก็อาจจะเน้นเรื่องของเทคโนโลยีเน้น การลงทุนในความรู้ให้กับ ทาง วิศวกรหรือหลายๆส่วนนะครับใน AIS ส่วนของ ตลาดหลักทรัพย์ที่เราไปทำเนี่ยก็จะเป็นนักลงทุนซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นรูปแบบการการการใช้งานเนี่ยก็ค่อนข้างมีความแตกต่างกัน หรือแม้กระทั่งห้องสมุดของมหาวิทยาลัยเนี่ย ก็จะมีมีการเรียนรู้ที่แตกต่างกันนะครับ เพราะนั้นเนี่ย เราพัฒนาแพลตฟอร์มเนี่ยแต่ละ แต่ละส่วนเนี่ยค่อนข้างแตกต่างกัน แล้วก็ตอบโจทย์จำเพาะเพราะห้องสมุดเนี่ยมีความจำเพาะนะครับ ห้องสมุดที่อยู่ได้ตอนนี้นะครับ จริงๆ pain point นะครับของของผู้ใช้นะครับ ก็ต้องรวมไปถึง pain point ของบรรณารักษ์ด้วยนะครับ pain point ของผู้ใช้และบรรณารักษ์เนี่ย มันก็เปลี่ยนไปตามตามตามยุคตามตามสมัย แต่ว่ามันก็คือเป็น pain point จากความต้องการเขานั่นแหละนะครับ ซึ่งเราพบว่า ในฝั่งของผู้ใช้เนี่ยเขาต้องการเรียนรู้ในเวลาที่เขาอยากเรียนรู้นะครับ ยิ่งพฤติกรรมสมัยใหม่แล้วเนี่ยเขาอาจจะมีเวลาว่างในการเรียนรู้ เช่นอยู่ในร้านกาแฟเป็นต้นนะครับ เช่นในเวลาที่เขาอยู่ในระหว่างการเดินทางนะครับ ตัวนี้มันโยงไปที่ว่า ตัวคอนเทนต์เองก็จะต้องปรับตัวแพลตฟอร์มเนี่ยจะจะต้องปรับให้ให้การเรียนรู้เขาเนี่ยลื่นไหล เช่น เราอาจจะมี คอนเทนต์เนี่ย ที่ที่หลากหลายหน่อยนะครับ ถ้าเขาออกกำลังกายหรือ เล่นกีฬาอยู่ เขาก็อาจจะได้ได้รับคอนเทนต์ในในลักษณะที่ไม่ใช่เป็นเรื่องการอ่านละ นะครับ เป็นเรื่องการฟัง เป็นพอดแคสต์ เป็น audiobook เหล่านี้เราอาจจะต้อง ขยายคอนเทนต์พวกนี้ให้รวมอยู่ในห้องสมุดด้วยนะครับ ตัวนี้คือ pain point ของ ของผู้ใช้นะครับในในถ้าผมเจาะลึกลงไปในองค์กรต่างๆนะครับ เช่นผมถ้าผมทำห้องสมุดให้โรงพยาบาล ถ้าผมทำห้องสมุดให้ เอ เอส ถ้าผมทำห้องสมุดให้ กับมหาวิทยาลัยนี่จะแตกต่างกัน ผมยกตัวอย่างเช่นถ้าผมทำห้องสมุดให้แพทย์ แพทย์เนี่ยแทบจะไม่มีเวลาเลย นะครับ ที่จะ มาเข้าห้องสมุดแล้วก็ค้นหา เพราะฉะนั้นเขาจะเขาอาจจะชอบอ่านเป็นเล่มก็ได้นะครับ แต่ว่าเขาไม่มีเวลาที่จะมานั่งเลือกมานั่งยืม เพราะฉะนั้น การค้นหาจะเป็นเรื่องสำคัญสำหรับเขา การยืมล่วงหน้าจะเป็นเรื่องสำคัญสำหรับเขานะครับ เพราะในห้องสมุดอาจจะไม่จำเป็นต้องมีพื้นที่ใหญ่ละ อาจจะเอาตัวหนังสือไปเก็บไว้ในที่ที่ที่รวมๆกัน แล้วก็ใช้พื้นที่ไปทำอย่างอื่น ในการแล้วก็ตัวผู้ใช้เนี่ยก็อาจจะค้นหาผ่านตัวแอปพลิเคชัน แล้วก็ทำการจอง แล้วตัวห้องสมุดก็จะต้องรับรู้การจองนั้น แล้วก็เตรียมหนังสือไปให้นะครับ การคืนก็เช่นเดียวกัน รวมถึงบางที่เนี่ย ผมยกตัวอย่างของ สมมุติว่าผมเป็นนักลงทุนที่มีอยู่ทั่วประเทศและเข้าห้องสมุดเกี่ยวกับการลงทุน ผมอยู่ทั่วประเทศผมก็อาจจะต้องการการส่งหนังสือแล้ว ผมอาจจะยืมทีสิบเล่ม ยี่สิบ เล่มแล้วก็ส่งหนังสือ อย่างเงี้ยเป็นความต้องการที่เราเห็นแล้วว่าเออโลกโลกปัจจุบันมันเปลี่ยนไป เราจะส่งหนังสือมา หาผู้อ่านได้ยังไงนะครับ เพราะนั้นพอเราพูดถึง Digital Library เนี่ยมันรวมความจริงแล้ว ประสิทธิภาพมันรวมไปถึงการจัดการหนังสือเล่มได้ด้วย ขึ้นอยู่กับเราจะ create มันยังไง เพราะเรามีคนอ่านมีความต้องการทั้งหนังสือเล่ม มีความต้องการทั้งทั้ง ดิจิทัลในรูปแบบที่แตกต่างกัน ในวาระในโอกาสที่แตกต่างกันนะครับ แล้วก็ ตัวเนี้ยคือคือ pain point ของผู้อ่านละนะครับพอเรามาดู pain point ของตัวองค์กรบ้าง องค์กรเนี่ยที่จะมีห้องสมุดเนี่ยก็ต้องมีคนเข้า นะครับ ถ้าเกิดมีคนเข้าลดลง ตัวองค์กรก็จะรู้สึกว่าใช้พื้นที่ ไม่คุ้มค่า นะครับเอาไปทำอย่างอื่นที่เป็น multi purpose ดีกว่าไหมอย่างเงี้ยนะครับ ตัวอย่างหนึ่งที่ผมคุยกับลูกค้าบ่อยๆก็คืออย่างโรงพยาบาลเนี่ยเห็นชัดมาก ถ้าโรงพยาบาลจะมีห้องสมุดแล้วไม่ไม่ไม่มีคนเข้าหมอไม่สามารถจะมาดูได้เข้าไปทำห้องผู้ป่วยได้เพิ่มเขาก็มีรายได้เพิ่มมากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้น pain point ของตัวองค์กรเองตัวบรรณารักษ์ตัวผู้ให้บริการห้องสมุดเองเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของการใช้พื้นที่อย่างอย่าง อย่าง มีประสิทธิภาพนะครับต้องบอกอย่างนั้น แล้วก็ ในเรื่องการทำงานของบรรณารักษ์ด้วยนะครับในหลาย ๆ ที่ห้องสมุดที่อยู่ได้เนี่ย ห้องสมุดก็มีมีต้นทุนเนาะถ้าต้องถ้าถ้าต้องจ้างบรรณารักษ์ประจำนะครับในในหลาย ๆ ส่วนที่ผมเห็นเนี่ยก็คือเขาก็อาจจะปรับบรรณารักษ์เนี่ยทำหลายหน้าที่มากขึ้น หรือผู้ที่ไม่ใช่บรรณารักษ์มืออาชีพมาทำหน้าที่บรรณารักษ์เพราะฉะนั้นกระบวนการในการยืมคืนอาจจะต้อง มีความง่ายขึ้นนะครับตัวนี้แพลตฟอร์มก็จะไปจะไปตอบโจทย์ตรงนั้น ผมยกตัวอย่างในเคสที่ผมทำให้ให้ AIS เนี่ยนะครับ เราเราเราทำเป็นลักษณะของ kiosk นะครับแล้วผู้ใช้เนี่ย ถ้าแล้วเขาปรับพื้นที่คือเอาเอาหนังสือไปเก็บไว้ในห้องที่ที่ที่เล็กกว่าเดิม ใช้พื้นที่น้อยกว่าเดิม แต่เก็บหนังสือได้นะครับ แล้วก็ไปหาวิธีเก็บเอานะครับ แล้วก็ผู้ใช้เนี่ยก็จะยืมคืนจองผ่านแอปพลิเคชัน หรือใน kiosk เท่านั้น kiosk เนี่ยก็จะแปะแปะผนังเป็นเสมือนตู้หนังสือ แต่สมมติว่า สามสี่ ตู้เนี่ยแต่ว่ามันสามารถจะหมุนได้ หมุนได้ไม่รู้จบ เพราะงั้นเนี่ยมันก็สามารถจะรองรับหนังสือที่มีอยู่ในห้องสมุดได้ แล้วก็ปรับห้องสมุดเป็น co-working space หรือปรับเป็นห้องทำงาน ซึ่งทำให้คนเข้ามาใช้พื้นที่มากขึ้น นะครับ หรือในอนาคตก็อาจจะเป็นห้องสมุดแบบ Human Library ก็ได้ ซึ่งใช้พื้นที่ตรงนั้น ซึ่งมันก็คุ้มค่ามากขึ้นนะครับ แล้วหลังจากยืมคืนเนี่ยบรรณารักษ์ก็จะเตรียมไว้ ผมอาจจะนึกอยากจะทำ report ตอน วันวันอาทิตย์หรือวันเสาร์ ผมอาจจะยืมหนังสือไว้แล้ววันจันทร์ ผมมาเอาตอนหลังเลิกงานก็ได้ เพราะนั้นตัวเนี้ย ก็ตอบโจทย์ pain point แล้วเวลาเขาเข้ามาเอาหนังสือแล้วเนี่ยบรรณารักษ์ ก็เพียงแต่ใช้มือถือเนี่ยสแกนหนังสือ คือเขาทำจองมาแล้ว เพราะฉะนั้นก็รู้แล้วใครจองหนังสือเล่มไหนก็แค่เช็ค inspect ด้วยตาว่า หนังสือเล่มนั้นเป็นหนังสือที่ใช่ไหมแล้วก็สแกนบาร์โค้ดหนังสือก็จบ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมันก็ง่ายสำหรับการทำการการ การที่บรรณารักษ์จะใช้งานด้วย เพราะฉะนั้นตัวแพลตฟอร์มเนี่ยในสมัยใหม่ก็จะต้องปรับให้ตอบโจทย์ทั้ง user นะครับตอบตอบโจทย์ทั้ง ตัวบรรณารักษ์ด้วยนะครับ แล้วก็ยังคงคอนเซปต์ของห้องสมุดนะครับ ซึ่งต้องเป็นการเรียนรู้ที่ราคาไม่แพง นะครับ กระบวนการสำหรับกระบวนการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ ก็คือเราเริ่มจากคอนเซปต์นะครับ เราเริ่มจากว่าเราทำ e-library หรือตัว Digital Learning Center โดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นเราจะเราจะโฟกัสไปที่คอนเซปต์นะครับของสิ่งที่เราจะทำก่อนนะครับ แล้วก็ความต้องการของลูกค้านี่จริงๆก็ก็สำคัญมากนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องอยู่บนพื้นฐานคอนเซปต์นี้ เช่นห้องสมุดเป็นเป็นพื้นที่การเรียนรู้ที่องค์กรอาจจะลงทุนให้ แล้วก็ผู้ใช้เข้ามาเรียนรู้ได้ในราคาถูก มันก็คงต้องเป็นอย่างนั้นอยู่ ตราบใดที่ผู้ใช้ไม่ได้ตอบโจทย์ผู้ใช้ในเรื่องของของต้นทุนเรื่องราคาแล้ว มันก็อาจจะไม่ใช่ในรูปแบบของของห้องสมุดแล้ว เพราะฉะนั้นผมก็ยังคงคอนเซปต์ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็คอนเซปต์ในลักษณะที่ว่าการเรียนรู้เนี่ยมันถูก verify มาแล้วในหนังสือนะครับ เป็นการเรียนรู้ที่ที่เป็น official เป็นการเรียนรู้ที่ที่เชิงลึกละนะครับในในหนังสือตัวเนี้ยก็อาจจะต้องคงรูปแบบในลักษณะนี้ไว้นะครับ แต่สิ่งที่แต่สิ่งที่ดิจิตอลมาเพิ่มเติมนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของขั้นตอนการเรียนรู้ต่างๆ ให้เขาตั้งแต่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ยันไปถึงตัวการเรียนรู้เชิงลึก เพราะฉะนั้นตอนที่เราพัฒนาซอฟต์แวร์ให้แต่ละที่เนี่ยก็เริ่มต้นจากเรามีคอนเซปต์แล้วเราก็คุยกับเขานะครับว่าคอนเซปต์เนี้ยนะครับไปกันได้กับองค์กรไหม และองค์กรเนี่ยมีพฤติกรรมการเรียนรู้ในลักษณะไหน อย่างที่ผมเล่าไปว่าอย่างกรณีของโรงพยาบาลเราเห็นชัดว่าไม่เขาคงไม่ได้เข้าห้องสมุดมาแน่ๆละแพทย์นะครับ แล้วก็มาหาละมาหาหนังสือมีเวลามาหาหนังสือละอย่างนั้นเป็นต้น เพราะนั้นตัวซอฟต์แวร์ก็เอาความต้องการของผู้ใช้นะครับ มาผสมกับคอนเซปต์ที่เราทำไว้แล้วก็ปรับปรับการการใช้บริการ จริงๆเราเรามี core อยู่ระดับหนึ่งแต่เราก็จะปรับให้เซิร์ฟกับเขา เช่นเขาถ้าเกิดว่าความต้องการขององค์กรนะครับผู้ใช้เช่นเขาอยากจะเซิร์ฟความรู้สำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไปจนถึงคนที่รู้เรื่องมาก มันจะมีเส้นทางยังไง ถ้าเกิดเขาพบว่าถ้าเกิดเราพบว่าลูกค้าเนี่ยตามสถิติแล้วเนี่ยไม่ได้ชอบอ่านมาก เราจะปรับกระบวนการอ่านให้มันสั้นลงได้ยังไง ตัวนี้แพลตฟอร์มก็จะไป research ตัวนี้ แล้วก็ปรับ feature แล้วก็คุยเรื่อง feature กันนะครับอองค์กรเนี่ยไม่มีเวลาที่จะอ่านเลย แต่ก็ไม่ได้ใช้อะไรซีเรียสเท่าแพทย์ แต่ต้องการความรู้หนังสือเล่มหนึ่งเราจะปรับมันเป็นบทความดีไหม ถ้างั้นต้องมี section ที่รองรับบทความนะครับ ในแง่ของบรรณารักษ์อ่าไม่ใช่บรรณารักษ์อาชีพเลย จะทำยังไงหนังสือแต่เล่มต้องใส่ tag เราจะใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยในเรื่องของ tag ได้ไหม อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ แทน keyword อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ใช้เทคโนโลยียังไงในการที่จะช่วยให้เขาไปบรรลุเป้าหมายในการเรียนรู้ ซึ่งแต่ละที่เนี่ยครับก็จะมีเป้านะครับ เพราะว่าแต่ละองค์กรจะมี career path ของเขาอยู่แล้วนะครับ ก็จะปรับเป้า ปรับซอฟต์แวร์เนี่ยไปให้ตรงตามเป้าของเขานะครับ ว่าการอ่านเนี่ยต้องเพิ่มขึ้นกี่เท่าในแผนกเขาเนี่ยคนจะเข้ามาอ่านยังไง บางองค์กรก็ต้องการดึงดูดใจด้วยแต้มด้วยอะไรเป็นต้นเหล่านี้ตัวนี้ก็สำรวจความต้องการเสร็จ แล้วเราก็ทำเป็นแพลตฟอร์ม นะครับ เพราะฉะนั้นแพลตฟอร์มแต่ละที่ของเราเนี่ยจะมีความเฉพาะและก็แตกต่างกันนะครับ เพื่อแก้ปัญหาที่แตกต่างกันในแต่ละองค์กรนะครับ เสร็จปั๊บเนี่ยก็ทดลองใช้นะครับ แล้วก็มีการปรับอยู่ ตลอดเวลา ก็จะเห็นว่าองค์กรที่ที่ที่ทำ e-library กับเราหรือ content center กับเราเนี่ยนะครับ ก็มีการปรับกันหลายเฟสนะครับ ก็สำหรับผลลัพธ์นะครับ ผมตอบผมผลตอบรับในหลาย ๆ ที่เนี่ยเราการันตีในเรื่องของการเพิ่มขึ้นของของผู้ใช้ เนื่องจากว่าเป้าที่เราคุยกันน่ะ มันมันต้องการเพิ่มผู้ใช้นะครับ และขยายผู้ใช้ จริง ๆ แล้วเราก็จะพบว่านักอ่านในองค์กร หรือถ้าพูดถึงสเกลใหญ่คนทั่วไปเนี่ย ก็ไม่ได้มีขนาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จริง ๆ แล้วต่ำกว่านั้นเยอะนะครับ นักอ่านที่เป็นนักอ่านจริงจังจริง ๆ ผม กลับมาคร่าวๆว่ามี ประมาณไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนในองค์กรที่อ่านจริงจังนะครับนะครับ เพราะฉะนั้น มันมีสองงานนะครับที่เวลาเราคุยกับลูกค้า เวลาเราคุยกับ องค์กรแล้วเราคุยกันก็คือว่าเราจะเพิ่มผู้ใช้เขาได้ยังไงนะครับ ทีนี้การเพิ่มผู้ใช้ในลักษณะนี้เพื่อให้ผลตอบรับมันดีเนี่ย เราก็ต้องใช้วิธีหลาย ๆ ทางนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราจะเพิ่มผู้ใช้หน้าใหม่ เขาอาจจะไม่ได้เริ่มจากการอ่านเพราะเขาไม่ได้ชอบอ่าน ปรับให้เขาไปฟังเป็นหนังสือเสียงไหม นะครับ มีหลาย ๆ ที่นะครับที่ที่มีคอนเทนต์ของตัวเอง แล้วก็มีคอนเทนต์ในรูปแบบหลายหลายแบบ อาจจะมีทั้งหนังสือเล่มด้วย อาจจะมีทั้งบทความด้วยที่ซอยมานะครับ และอาจจะมีทั้ง หนังสือเสียงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ย ส่วนหนึ่งก็คือจะขยายฐาน ผู้อ่านเขาได้ละ นะครับ จากเดิมที่เขามีคนอ่านแน่ๆละ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะเพิ่มมาเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ด้วยความสะดวกของของซอฟต์แวร์ที่ที่เราให้เขานะครับ ผมยกตัวอย่างฟีเจอร์หนึ่งที่เราทำก็คือว่า ผู้ใช้เนี่ย เราพบว่าพฤติกรรมผู้ใช้เนี่ย มักจะ ไปอยากได้หนังสือเอาวันเสาร์อาทิตย์ที่ไปเดินตามร้านหนังสือ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็จะไม่รอหรอกถ้าเขามีกำลังทรัพย์เขาจะซื้อหนังสือ ซึ่งมันก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ห้องสมุดมีคนใช้น้อยลง เพราะว่าเขาซื้อหนังสือไปแล้วเขาก็ไม่ต้องเข้ามายืม ทำยังไงให้คนในองค์กรเนี่ยที่มีห้องสมุดที่ดีแล้วนะครับ นึกถึงห้องสมุดก่อน ที่จะจ่ายตังค์เพราะฉะนั้นเราก็มีฟีเจอร์ที่เขาเปิดแอปขึ้นมา แล้วเขาก็สามารถสแกน คิวสแกนบาร์โค้ดของด้านหลังหนังสือ แล้วเขาก็จะพบว่า องค์กรได้ลงทุนหนังสือเล่มนั้นไปให้เขาแล้วหรือเปล่า อันเนี้ยมันก็จะทำให้เขา รู้สึก touch กับกับตัวห้องสมุด คุ้นเคยห้องสมุดก่อนที่เขาจะซื้อหนังสือของตัวเอง ถ้าคิวมันเยอะเขาอาจจะ ตัดสินใจซื้อก็ได้ แต่ถ้าคิวไม่ได้เยอะเขาก็อาจจะคิดว่าวันเขาก็ทำจองเลย แล้ววันจันทร์เขาก็ไปเอา ซึ่งเขาจะเลือกได้ทั้งเป็นดิจิตอลและก็เป็น physical หรือเป็นหนังสือเล่ม นะครับ ในลักษณะอย่างเงี้ยเราก็ทดลองดูก็พบว่ามันเพิ่ม มันเพิ่มผู้ใช้ได้จริงๆนะครับ ในลักษณะเนี้ย เพราะงั้นผล ผลตอบรับเนี่ย หลังจากที่เรา launch ไปตัวอย่างของ เอ เอส เนี่ย นะครับ ที่ผมที่ที่ผมมีข้อมูลอยู่เนี่ยครับ เอ เอส กับ ปตทสผเนี่ยปีแรกที่เรา launch ไปเนี่ย มี circulation ในการยืมคืนเนี่ยทั้งหนังสือเล่มทั้งทั้ง ตัวดิจิตอลเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วพันขึ้น นะครับพันขึ้นต่อเดือนนะครับแล้วก็ยอดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับก็อาจจะคงตัวในระดับหนึ่ง นะครับ แล้วก็ผู้ใช้เนี่ยก็ ทางทาง ผู้ลงทุนหรือผู้ใช้เนี่ยก็ก็ happy นะครับเนื่องจากตัวเลขที่เพิ่มขึ้นเพราะห้องสมุดเนี่ยถือว่ามีมีความมีความสำคัญที่ยังอยู่ได้ในองค์กรครับ จนถึงวันนี้นะครับผม คิดว่าถ้าเรามองว่าการใช้งานในเรื่องของหนังสือเล่ม ห้องสมุดแล้วก็หนังสืออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยถึงวันนี้ผมคิดว่าอาจจะปฏิเสธไม่ได้ว่าหนังสือเล่มก็ยังอยู่นะครับ มันไม่ได้เป็นการ replace กันนะครับเหมือนกับตัวผมเองนะครับผมอ่าน หลายรูปแบบนะครับขึ้นอยู่กับช่วงเวลา เช่นเช่นตอน กลางวันผมอยากดื่มกาแฟผมก็จะเลือกอ่านบางเล่ม นะครับ แล้วก็ ตอนก่อนนอนผมอาจจะเลือกอ่านเป็นการ์ตูนในแท็บเล็ตแทน หรือบทความในแท็บเล็ตแทนอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นผมเห็นแล้วว่าพฤติกรรมเนี่ยมีการใช้หลากหลายรูปแบบนะครับหนังสือเล่มยังอยู่นะครับเขายังอ่านเป็นเป็นบางชนิดเขาจะคุ้นเคยกับหนังสือเล่ม แต่ว่าอาจจะต้องแยกเป็นบางหมวดด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็บางหมวดเช่นนวนิยายนั่นนู่นนี่เขาก็อาจจะไปชอบอ่านบนบนแท็บเล็ตนะครับแล้วก็บางครั้งเล่นกีฬาหรืออยู่บนรถเขาก็อาจจะฟัง พวก audio book แต่โดยรวมตัว พฤติกรรมเนี่ยสัดส่วนเหล่านี้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ อีกอันก็คือว่าที่เห็นชัดก็คือว่า สถานที่นะครับสถานที่แล้วก็ การอ่านเนี่ยมันค่อนข้างจะกระจายตัวสถานที่หมายความว่า บางสถานที่เขาเลือกที่จะไปใช้เวลาอ่านหนังสือด้วยซ้ำไปเช่นเช่นร้านกาแฟนะครับ ความกระจายตัวก็หมายความว่า หนังสือเนี่ยนะครับ คนส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เขาอาจจะอ่านหนังสือที่ไม่ได้จบเล่มซะทีเดียวแต่อ่านหลายเล่มนะครับนะครับ ออย่างผมเองเนี่ยอ่านหนังสือเนี่ยหลายเล่มแล้วก็อ่านเล่มละนิดเล่มละหน่อยแล้วก็อ่านขนานกันไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่ามันมีการแย่งเวลา จาก หลายๆแพลตฟอร์มนะครับทั้งหนังทั้งทั้ง Facebook ทั้ง Twitter ทั้งอย่างอื่นอีกนะครับ สำหรับห้องสมุดแห่งอื่นๆนะครับที่ต้องการจะ พัฒนา นวัตกรรม ตัวห้องสมุดนะครับคือมีหลายๆท่านนะครับพูดว่าเออห้องสมุดมันจะคนใช้น้อยลงตามสถิติมันก็เป็นอย่างนั้นนะครับแต่หลายๆที่ผมก็พบว่าที่ไปห้องสมุดเฉพาะนะครับหลายๆที่ก็มีคนใช้ไม่ได้น้อยลง นะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าตัวห้องสมุดเหล่านั้นเนี่ยจะสังเกตพฤติกรรมผู้ใช้อย่างไรนะครับแล้วก็นำมา มานำมาพัฒนาแม้แต่พื้นที่นะครับบางที่ก็มีการลดพื้นที่และบางที่ก็ไม่ได้ลดด้วยพื้นที่นะครับเพียงแต่ปรับพื้นที่ไปใช้สอยอย่างอื่นอย่างคอนเซปต์หลายๆอย่างที่ ที่เราอยากทำนะครับที่ ห้องสมุดอื่นๆเขาขอมาเช่นว่าเออถ้าเกิดว่ามีการส่งหนังสือ ผ่าน Grab ผ่าน ไลน์ แมน ไปที่บ้านโดยที่เขาอาจจะมีค่ามัดจำมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ก็มีหลายๆที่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 มีลูกค้ากลุ่มเหล่านั้นอยู่ แล้วก็พร้อมจะใช้แต่พอไม่มีเขาไม่มีเวลาที่จะเดินทางมาที่ที่ห้องสมุดเหล่านั้นจริงๆ นะครับตัวนี้ห้องสมุดเขาจับความต้องการได้ ก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้นะครับแล้วก็ตัวเทคโนโลยีเนี่ยสมัยนี้ต้องบอกว่า มันค่อนข้างจะจะจะตอบโจทย์เยอะแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะต้อง สังเกตพฤติกรรมให้ดีนะครับแล้วก็คุยกับผู้พัฒนานะครับเพื่อที่จะหา solution ที่สามารถจะดึงคนเข้ามาใช้ในห้องสมุดได้จริงๆนะครับ สำหรับพลวัตเหล่านี้นะครับเรื่องของอ ตามประสบการณ์ผมเนี่ยหลายๆที่ในลักษณะที่เป็นเลเวลของคอนเซปต์เนี่ยเราคิดมานานแล้วผมทำเรื่องนี้มามาเกือบสิบปีแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้คอนเซปต์ที่เราคุยคุยกันหรือในคนที่ในกลุ่มคนที่รักห้องสมุดคุยคุยกันเนี่ยนะครับบางเรื่องเนี่ย มันก็ล้ำไปกว่าที่สิงคโปร์อีกนะครับ ภายหลังผมไปที่สิงคโปร์ผมเพิ่งพบว่าเขาเพิ่งจะจะ implement ไปเองนะครับผมยกตัวอย่างเช่นการอ่านหนังสือพิมพ์บนแท็บเล็ตเนี่ย ผมไปที่สิงคโปร์คือเราเสนอคอนเซปต์นี้ไปแต่ว่าด้วยด้วยความที่ เมืองไทยเนี่ยอาจจะยังตามไม่ทัน เพราะฉะนั้นก็คอนเซปต์นี้ก็ไม่ได้ถูก buy แต่ภายหลังเนี่ยผมไปเห็นว่าที่สิงคโปร์เนี่ย เขามีจอขนาดใหญ่ แล้วก็มีคนอ่านแน่นตลอดเวลา ในการอ่านหนังสือพิมพ์นะครับแต่ตอนนั้นหนังสือพิมพ์ยังยังเป็นทัน transform จากตัวกระดาษมาเป็นดิจิตอลแบบแบบตรงไปตรงมานะครับเพราะฉะนั้นต้องการการจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่จะอ่านหนังสือแล้วเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของคนที่มาอ่านก็คือคนที่สูงสูงอายุแต่ชอบอ่านหนังสือแล้วเราก็ไป ถ่ายรูปมาแล้วก็รู้สึกว่าเออเนี่ยมันเป็นคอนเซปต์ที่เราเคยคุยแต่มันไม่ถูก implement แต่แป๊บเดียวเท่านั้นเองเผลอแป๊บเดียวเท่านั้นเองเวลาผ่านไป หนังสือพิมพ์ในรูปแบบกระดาษแบบนั้นกับกับที่ต้องใช้จอใหญ่ก็หายไปละ นะครับภายใน สามสี่ ปี แบบนั้นก็ใช้ไม่ได้พลวัตมันก็เปลี่ยนไป มันก็เปลี่ยนไปเป็นหนังสือพิมพ์เนี่ยอาจจะ ไปอยู่บนบนบน Facebook ไปอยู่บนอะไรแต่ต้องอย่าลืมว่าแพลตฟอร์มในลักษณะอย่างนั้นอ่ะมันก็ไม่ได้เป็นแพลตฟอร์มที่ support หนังสือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมยกตัวอย่างมันอาจจะไม่มีหมวด มันอาจจะไม่ได้เลือกถ้าคอนเทนต์ที่มันไหลลงไปแล้ว เราก็จะต้องไปค้นค้น ดันขึ้นมาอย่างเงี้ยเป็นต้น มันไม่ได้เป็นแพลตฟอร์มที่เหมาะสมกับกับการอ่านจริงๆจังจริงๆตรงนี้ก็ยังมีช่องว่างอยู่นะครับ สำหรับการอ่านในในลักษณะแบบนี้ Facebook เร็วจริง แต่ว่าไม่ไม่ได้เป็นแพลตฟอร์มที่ที่ที่ผู้อ่านจะจะ happy อ่ะจริงๆครับ โอกาสผมว่ายังมีอยู่เยอะนะครับ อันนี้มอง มองในแง่ของ อมองในแง่ของตัวกว้างไปกว่า e-library แล้วนะครับ ผมมองว่าตัวห้องสมุดเองเนี่ยต้องปรับตัวเอง เป็นอ่าเป็น Digital Learning Center ในลักษณะที่มีทั้งการเรียนรู้ที่เป็น Official ที่เป็นทางการ เช่นมีคอร์สต่างๆ แล้วก็มีลักษณะเป็นการเรียนรู้ที่เป็น informal หรือว่าเป็นการเรียนรู้ด้วยตัวเองอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อาจจะต้องเพิ่มตรงกลางเข้าไปอีก นะครับ ซึ่งโอกาสนี่ก็คือเราจะ create ยังไง มันมีคนที่อาจจะไม่ได้อยากลงคอร์สหรอก แต่ก็อยากได้ความรู้ก้อนหนึ่งขึ้นมา แล้วก็ ไม่ได้อยากไปอ่านหนังสือทั้งเล่ม เพราะฉะนั้นตรงกลางก็จะมีวิธี create อีกนะครับ ว่าจะทำยังไงให้การเรียนรู้ที่เป็น formal กับ informal เนี่ยมันผสมกัน ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเทคโนโลยีมันไม่ได้ ทำให้เราสร้างสร้างอะไรอย่างนั้นได้ แต่ตอนนี้แพลตฟอร์มมันทำให้เราทำได้นะครับ การเรียนรู้ที่อาจจะได้แต้มด้วยซ้ำไป learn to earn อะไรต่างๆเหล่านี้ เพราะฉะนั้นผมมองว่าตัวห้องสมุดเองอาจจะต้องมองภาพตัวเองให้กว้างขึ้นนะครับ กว่าการเป็นห้องสมุดที่จะเก็บไฟล์ละ อาจจะมองว่าการเราจะส่งเสริมการเรียนรู้ยังไง แล้วขอบเขตความรับผิดชอบของห้องสมุดเนี่ยมัน มันจะมีโอกาสที่มากขึ้น นะครับ ตตัวนี้ก็เป็นโอกาส แต่ตัวอุปสรรคก็คือหลาย ๆ หลายๆหลายๆครั้งที่ที่ผมพบเนี่ยก็พบว่า บางห้องสมุดอาจจะติด อยู่กับ แนวคิดที่ที่ ยังไม่ได้อำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้ที่เพียงพอนะครับ ผมยกตัวอย่างว่ามีครั้งหนึ่งเนี่ยตอนที่ผม นำเสนอ kiosk ที่สามารถยืมหนังสือเล่มได้นะครับ คือเข้าไปแล้วก็ค้นและยืมหนังสือเล่มได้ โดยที่บรรณารักษ์ก็ไปเตรียมหนังสือให้เนี่ย ซึ่งพฤติกรรมคนส่วนใหญ่เนี่ย จะจะไปค้นหาด้วยชื่อด้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ องค์กรบางองค์กรก็อยากให้ค้นหาในรูปแบบเดิม เช่น call number เป็นต้น ซึ่งอันนั้นมันเหมาะสำหรับการที่เป็นชั้น เป็นชั้นที่หลาย ๆ ชั้น แล้วก็มีความสะดวกในการเข้าถึงชั้น approach ไปถึงชั้นเหล่านั้นได้ง่ายนะครับ แต่ว่าคนรุ่นใหม่ถ้าอยู่บนหน้าจอแล้วเขาไม่ได้ค้นหาแบบนั้น อย่างเงี้ยเป็นต้น จริง ๆ แล้วมันก็เป็นเรื่องเดียวกับการที่เราเรียนรู้พฤติกรรมผู้อ่านที่เปลี่ยนไป ระเบียบวิธีของห้องสมุดแบบเดิมเนี่ยมันยังมีอยู่นะครับ แต่ว่ามันอาจจะเป็นระเบียบวิธีนะครับ ที่ ใช้สำหรับ ตู้หนังสือหรือว่าใช้สำหรับรูปแบบการแบบเก่านะครับแต่รูปแบบแบบใหม่เรามีวิธีจัดเก็บข้อมูลได้หลากหลายมากแล้วก็มีวิธีการจัดเก็บข้อมูลและเข้าถึงที่มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม ด้วยซ้ำไปโดยที่ standard ต่างๆมันอาจจะตามไม่ทันเทคโนโลยีแล้วก็ได้ นะครับสำหรับการทิ้งท้ายผมก็ใน เนื่องจากว่าผมทำเรื่องห้องสมุดนะครับแล้วก็แหล่งเรียนรู้นะครับผมก็รู้สึกว่า ตรงเนี้ยสำหรับบ้านเราอาจจะยังไม่ค่อย ให้ความสำคัญเท่าที่ควรในความคิดผมนะครับทั้งที่ว่ามันเป็นเรื่องที่คนทั่วไปสามารถจะเข้าถึงได้ด้วยราคาประหยัดนะครับแต่ผมคิดว่า ผมเห็นเทรนด์ในระยะหลังเนี่ยครับเริ่มตื่นเริ่มตื่นตัวกันพอสมควรนะครับ ถึงแม้เราจะรู้จัก อีบุ๊กมากันผมว่าประมาณสิบปีแล้ว อีบุ๊กแต่ว่า จากเทรนด์ของผมเนี่ยผมคิดว่ามันมีเทรนด์ที่มีความต้องการสำหรับผู้อ่านนะเพิ่มขึ้นเนื่องจาก device อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับผมก็ฝากว่า องค์กรที่เกี่ยวข้องนะครับที่ที่เห็นความสำคัญของการเรียนรู้เนี่ยเราอาจจะต้องคุยกันมากขึ้นนะครับแล้วก็หา solution ที่จะทำให้เพิ่มผู้อ่านได้มากขึ้นซึ่งจริงๆแล้วมีความต้องการเยอะนะครับ